ค่ำคืนที่กลายเป็นประวัติศาสตร์ของฟุตซอลหญิงไทยและอาจเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดของวงการกีฬาอาเซียนทั้งหมดสนามอันล้นทะลักด้วยผู้ชมเสียงกลองและธงชาติไทยโบกสะบัดทั่วอัฒจันทร์เสียงเชียร์ดังก้องราวกับคลื่นยักษ์ย้ายที่ถาโถมเข้าใส่ทุกวินาทีขณะที่ทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเดินออกสู่สนามเพื่อเผชิญหน้ากับโปรตุเกสทีมอันดับหนึ่งของยุโรปและหนึ่งในชาติที่ถูกวางให้เป็นเต็งอันดับต้นๆของโลกในการแข่งขันครั้งนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าคืนนี้จะกลายเป็นคืนที่โลกต้องจารึกลงประวัติศาสตร์กีฬาโลก ก็เพราะทีมชาติไทยกำลังจะสร้างตำนานที่ไม่มีใครคาดคิดชนะโปรตุเกสอย่างยอดเยี่ยม สามถึงหนึ่ง คว้าแชมป์ฟุตซอลหญิงโลกปี สองพันยี่สิบห้า ไปครองอย่างสง่างามที่สุดในแบบที่โลกต้องอ้าปากค้างและพูดเพียงคำเดียวว่า Thailand are the champions of the world เกมเริ่มต้นด้วยบรรยากาศที่ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยแรงกดดันโปรตุเกสในฐานะทีมที่มีชื่อเสียงระดับโลกเปิดเกมมาอย่างดุดันรวดเร็วและแม่นยำตามสไตล์ยุโรปการเคลื่อนบอลของพวกเธอไหลลื่นราวกับถูกออกแบบด้วยความชำนาญระดับสุดยอดนักเตะทุกคนของโปรตุเกสมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมด้วยประสบการณ์ในลีกยุโรปและการผ่านเกมระดับสูงมาอย่างโชกโชนหลายคนเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเป็นเพียงอีกวันที่โปรตุเกสจะเดินหน้าเก็บชัยชนะและรับถ้วยแชมป์กลับบ้านไปแบบไม่ยากเย็นนัก แต่พวกเขาคิดผิดอย่างใหญ่หลวง เพราะอีกฟากหนึ่งของสนามคือทีมชาติไทยทีมที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาทีมที่สู้เพื่อศักดิ์ศรีเพื่อครอบครัวเพื่อประเทศเพื่อความฝันของคนทั้งชาตินี่ไม่ใช่ทีมไทยที่ใครเคยรู้จักในอดีตแต่นี่คือทีมไทยที่ผ่านความเจ็บปวดมามากพอผ่านความผิดหวังมานับไม่ถ้วนผ่านเสียงสบประมาทจากโลกภายนอกและรวมกันจนกลายเป็นพลังที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าที่เคยเป็นความมุ่งมั่นในแววตาบ่งบอกอย่างชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่เกมแต่นี่คือภารกิจระดับชาตินี่คือเวลาแห่งการสร้างประวัติศาสตร์ เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นทีมไทยเริ่มต้นด้วยการตั้งรับอย่างมีวินัยเคลื่อนตัวตามระบบที่ซ้อมกันมาอย่างหนักตัดเข้าทุกช่องทางของโปรตุเกสอย่างแม่นยำความเร็วของนักเตะไทยกลายเป็นจุดเด่นทันทีเมื่อพวกเธอสามารถปิดพื้นที่ได้อย่างดีเยี่ยมและป้องกันการเจาะของโปรตุเกสได้อย่างแข็งแกร่งจนแม้แต่นักวิเคราะห์หลายคนยังต้องทึ่งความฉับไวและความสามัคคีในทุกจังหวะทำให้ทีมไทยดูเป็นทีมที่เตรียมตัวมาดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ และแล้วในนาทีที่หกของเกมสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อทีมไทยฉวยจังหวะสวนกลับที่เฉียบคมและเร็วอย่างเหลือเชื่อบอลถูกดักกลางสนามด้วยสปีดและการประสานงานที่ราวกับถูกตั้งโปรแกรมมาอย่างสมบูรณ์แบบนักเตะไทยพาบอลขึ้นหน้าอย่างรวดเร็วจนทำให้แนวรับของโปรตุเกสต้องแตกกระเจิงจังหวะสุดท้ายเป็นการยิงที่เฉียบคมด้วยน้ำหนักที่พอดีลูกบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามกองเชียร์ไทยระเบิดเสียงเฮดังสนั่นไปทั่วสนามนี่คือสัญญาณแรกที่โลกต้องการเห็นไทยไม่เพียงแค่สู้ได้แต่กำลังนำอยู่ หนึ่งถึงศูนย์ ในเกมชิงแชมป์โลก โปรตุเกสพยายามเร่งเกมขึ้นด้วยความกดดันนักเตะของพวกเธอเริ่มใช้จังหวะการขยับที่หลากหลายเร่งสปีดการต่อบอลขึ้นไปอีกขั้นความพยายามในการเจาะเข้าทำของพวกเธอดูมีความตั้งใจมากขึ้น แต่แนวรับของไทยก็ยังคงเหนียวแน่นนักเตะไทยทุกคนวิ่งไม่มีหยุดเข้าเพรสไม่มีถอยบางครั้งวิ่งจนแทบไม่มีลมหายใจแต่พวกเธอยังฮึดขึ้นมาสู้ต่อเพราะนี่คือเวลาที่พวกเธอต้องสู้เพื่อทุกคนในประเทศความมุ่งมั่นนั้นสะท้อนออกมาผ่านทุกภาพที่กล้องถ่ายทอดสดจับได้ใบหน้าที่เต็มไปด้วยเหงื่อแต่เต็มไปด้วยความหวัง นาทีที่ สิบสี่ โปรตุเกสสามารถตีเสมอได้จากจังหวะยิงไกลที่หนักและแม่นราวกับลูกศรบอลพุ่งเสียบมุมจนผู้รักษาประตูไทยไม่สามารถปัดได้ทันเสียงเชียร์โปรตุเกสดังก้องขึ้นมาแต่แฟนบอลไทยกลับไม่ยอมลดเสียงลงพวกเขาตะโกนเชียร์ดังกว่าเดิมราวกับจะส่งพลังให้ทีมรักต่อสู้จนถึงที่สุดทุกเสียงตะโกนทุกธงที่โบกสั่นทุกหยดน้ำตาที่เอ่อขึ้นเป็นพลังที่ส่งตรงลงสนามทันทีนักเตะไทยต่างรู้ดีว่าเกมยังอีกยาวไกลและนี่คือบทพิสูจน์จิตใจอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่แตกต่างในวันนี้คือหัวใจที่แข็งแกร่งของทีมไทยแม้จะถูกตีเสมอแต่ไม่มีใครท้อแม้แต่วินาทีเดียวจังหวะต่อเกมของทีมไทยยังคงแม่นยำและเฉียบคมเกมเริ่มกลายเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตซอลหญิงโลกทั้งสองทีมผลัดกันรุกผลัดกันรับราวกับยักษ์ใหญ่สองตนกำลังปะทะกันอย่างสุดพลังแต่ทีมไทยมีสิ่งหนึ่งที่เหนือกว่าทุกชาติในวันนี้นั่นคือความฮึกเหิมของผู้คนทั้งประเทศที่เชียร์อยู่ข้างหลัง และแล้วประตูที่ทำให้โลกต้องสั่นสะเทือนก็มาถึงนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ทีมไทยต่อบอลกันอย่างยอดเยี่ยมกลางสนามก่อนจ่ายทะลุช่องที่คมราวกับใบมีดไปยังผู้เล่นตัวริมเส้นที่สอดขึ้นมาอย่างถูกจังหวะเธอกระชากบอลขึ้นหน้าใช้ความเร็วระดับสายฟ้าแลบหลุดแนวรับโปรตุเกสก่อนจ่ายย้อนเข้ากลางอย่างเหนือชั้นบอลถูกซัดเต็มเท้าเข้าประตูไปอย่างสวยงามเสียงเฮดังสนั่นระดับที่ทำให้พื้นสนามแทบสั่นไทยขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองถึงหนึ่ง โปรตุเกสเริ่มเสียสมาธิอย่างเห็นได้ชัดแรงกดดันเริ่มก่อตัวเพิ่มขึ้นการพยายามทวงประตูคืนกลับกลายเป็นความลนลานในหลายจังหวะไทยในทางกลับกันเริ่มเล่นอย่างมั่นใจมากขึ้นทุกการจ่ายบอลมีความเด็ดขาดทุกจังหวะป้องกันมีความแม่นยำทุกการขยับตัวมีความดุดันอย่างที่สุดพวกเธอเล่นทุกวินาทีเหมือนเป็นวินาทีสุดท้ายของชีวิตจนผู้บรรยายต้องพูดว่า This Thailand team is playing like true world champions นาทีที่ สามสิบสี่ ช่วงที่เกมกำลังเดือดที่สุดไทยสร้างประตูประวัติศาสตร์ที่งดงามที่สุดลูกหนึ่งของทัวร์นาเมนต์จังหวะเกมสวนกลับที่เร็วที่สุดแทบจะเทียบได้กับทีมชายระดับโลกการเคลื่อนที่อันยอดเยี่ยมการเปิดช่องที่เหนือระดับและการยิงปิดบัญชีที่เฉียบคมราวกับดาวยิงระดับโลกบอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปอย่างสะใจ สามถึงหนึ่ง และนี่คือประตูที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศแทบระเบิดออกเป็นเปลวไฟแห่งความดีใจ โปรตุเกสพยายามทวงประตูคืนแต่เวลาที่เหลือ อายุไม่มากพอและประตูของไทยที่ขึ้นนำถึงสองลูกได้กลายเป็นกำแพงจิตใจที่ทีมยุโรปไม่สามารถทลายลงได้ไทยเล่นอย่างมีวินัยที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาไม่มีใครยอมผิดพลาดไม่มีใครถอดใจทุกคนมีสมาธิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนวินาทีสุดท้าย และเมื่อเสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้นโลกทั้งใบก็หยุดนิ่งในวินาทีนั้นนักเตะไทยกรีดร้องด้วยน้ำตาแห่งความสุขทุกคนวิ่งเข้ากอดกันแน่นเหมือนครอบครัวที่รอคอยวันนี้มานานแสนนานแฟนบอลไทยในสนามลุกขึ้นยืนโบกธงร้องให้อย่างภาคภูมิใจผู้บรรยายยุโรปถึงกับพูดว่า Thailand didn't just win the World Cup they conquer it ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า อย่างยิ่งใหญ่ที่สุดแบบไม่มีข้อกังขาโลกต้องยอมรับอย่างไม่อาจปฏิเสธว่าไทยคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกณช่วงเวลานี้พวกเธอเอาชนะมหาอำนาจยุโรปด้วยหัวใจประสบการณ์การเล่นเป็นทีมและจิตวิญญาณแห่งนักสู้ที่หาที่ใดไม่ได้ วันนี้คือวันที่ประเทศไทยก้าวขึ้นสู่เวทีโลกอย่างแท้จริงวันนี้คือวันที่เด็กหญิงหลายคนจะได้รับแรงบันดาลใจวันนี้คือวันที่โลกต้องพูดชื่อไทยแลนด์ด้วยความเคารพและวันนี้คือวันที่ประวัติศาสตร์จะจารึกว่าทีมชาติไทยคือแชมป์โลกฟุตซอลหญิงปี สองพันยี่สิบห้า อย่างสง่างามที่สุด ประเทศไทยคือแชมป์โลกและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกำลังจะถูกเขียนขึ้นในอนาคต